รายการนี้สามารถรับชมได้ทุกวัยค่ะ
เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม สุดยอดอาหารกับครัวอาเซียน
ร่วมเปิดครัวอาเซียนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร CP CP เติมชีวิตที่ดี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอาเซียนค่ะวันนี้เราพามาที่ร้านอาหารไทยแท้ๆมีชื่อเสียงโด่งดังกันมายาวนาน10 กว่าปีนะคะสำหรับร้านอาหารที่โด่งดังเป็นร้านอาหารไทยย่านสุขุมวิทนั่นก็คือเรือนมัลลิกาหลายๆคนที่บอกว่าถ้ามีเพื่อนชาวต่างชาติมาอยากหาอาหารไทยอร่อยๆบรรยากาศไทยแท้แบบบ้านโบราณสมัยรัชกาลที่2ก็จะนึกถึงเรือนมัลลิกาเสมอที่นี่ยังคงคุณภาพคงความเป็นยอดในเรื่องของการคัดสรรทั้งวัตถุดิบนะคะแล้วก็มาตรฐานของรสชาติอาหารไทยอยู่เช่นเดิมซึ่งวันนี้ตอนนี้เนี่ยเขามีการต่อยอดพัฒนาจากอาหารไทยไปสู่อาหารนานาชาติมากขึ้นดิฉันอยู่กับคุณปอนคุณชยพลหลีรพันธ์ซึ่งเป็นลูกชายคนโปรดของอาจารย์มัลลิกานั่นเองนะคะอยู่ที่เรือนมัลลิกาซอยเศรษฐีสุขุมวิท 22 สวัสดีค่ะคุณปอน
สวัสดีครับ
คุณปอนนี่ หลายๆคนก็อาจจะรู้จักเหมือนเป็นเซเลบไปเรียบร้อยแล้ว
อ๋อไม่ขนาดนั้นหรอกครับ
เพราะภรรยาอดีตนางสาวไทยสาวสวยของเราน้องนุ้ยนั่นเองนะคะแต่ว่าด้วยตัวของคุณปอนเองก็ไปสะสมองค์ความรู้เรื่องของการทำอาหารและธุรกิจด้านโรงแรมมาจากต่างประเทศมายาวนาน
ใช่ครับ ครับผม
นะคะ จบทั้งกอร์ดองเบลอจบ
ต้องอ่ะ
เล่าให้ฟังว่าจบอะไรมาบ้าง
ก็จริงจบบริหารการโรงแรมร้านอาหารครับ
ร้านอาหารก่อน
จากที่อเมริกาเสร็จแล้วก็
ค่ะ
มาต่อคอร์สสั้นๆที่กอร์ดองเบลอครับ
กอร์ดองเบลอ
แล้วก็เป็นคนที่ชอบทำอาหารอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนที่คุณแม่ให้คอยช่วยทดลองเวลาทำอาหารอะไรใหม่
ค่ะ เรียกว่าเรื่องของการทำอาหารนี่อยู่ในสายเลือดตั้งแต่เล็กจนโตในที่สุดก็มาร่ำเรียนด้านนี้โดยตรงแล้วก็เข้ามาดูแลกิจการแทนคุณแม่
ๆฮะ ครับ ก็ ยังเรียกว่าแทนยังไม่ได้100%ครับก็เรียกว่าเข้ามาช่วย
คุณแม่ก็ยังเข้ามาบ้างเข้ามาช่วย
ครับก็ทั้งผมและน้องสาวช่วยกัน
ผ่อนแรงบ้าง ค่ะแต่ว่าเห็นบอกคุณปอนเริ่มกิจการใหม่ๆเพิ่มเติมเดี๋ยวค่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆกันละกันเพราะว่าเรื่องราวของ
ครับผม
เรือนมัลลิกาแล้วก็สาขาอื่นๆอีกมากมายยังมีความน่าสนใจมากเรื่องของอาหารออร์แกนิกเรื่องของการรักสิ่งแวดล้อมไม่น่าเชื่อว่าร้านอาหารแบบนี้ยังสนใจเรื่องนี้ด้วย
ฮะ
ค่อยๆคุยกันแต่ว่าตามธรรมเนียมของเรามาครัวอาเซียนก็ต้องแนะนำอาหารก่อน
ครับผมถ้ามาเรือนมัลลิกาจะต้องทานอาหารจานนี้
ต้องสั่งจานนี้ค่ะ
นะครับก็คือ
เขาเรียกว่า
เมนูนี้เรียกว่าฉันชื่อบุษบา
ฉันต้องร้องเพลงด้วยไหมคะใช่อันนี้คือตั้งก่อนเขาหรือมีเพลงก่อน
อ่า คือฉันชื่อบุษบา คือตอนนั้นเพลงนั้นกำลังดัง
อ่า
แล้วเราต้องการที่จะทำเมนูดอกไม้
ค่ะ
ในร้านเพราะจริงๆดอกไม้เนี่ยเป็นเมนูที่มีในอาหารไทยตั้งแต่โบราณแล้ว
ค่ะใช่
อาหารไทยจะมีการผสมการใช้ดอกไม้ในอาหาร
ค่ะ
ทั้งการตกแต่งทั้งการเป็นเครื่องสมุนไพร
ค่ะค่ะ
แล้วก็ดอกไม้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเราปลูกเอง
อ๋อ
เพื่อให้ผู้บริโภคมั่นใจว่า
ปลอดสาร
ปลอดภัยปลอดสารพิษ
พิษแน่นอนนะคะที่นี่เขาเน้นเรื่องของออร์แกนิกอยู่ด้วยเหมือนกัน
ถ้าเกิดมารับแขกทีไรก็ต้องสั่งอันนี้ให้ลูกค้าได้ลอง
นะเป็นออเดิร์ฟกันเลยอาลีลาวดี
นะครับก็ลีลาวดีก็มีเทคนิคนิดนึงคือ
ค่ะ
อย่าทานตรงขั้วของมันตรงขั้วมันเนี่ยจะขมนิดนึง
พี่ชิมไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเนาะ
ฮะ
อืม
เคล็ดลับนอกจากดอกไม้เนี่ยเทคนิคการทอดก็เป็นหนึ่งในเคล็ดลับของเราว่า
อืม อร่อยเนาะ
มัน ทอดยังไงให้มันออกมาเป็นดอกไม้อยู่ไม่ใช่เป็นก้อนกลืมๆฮะ
อ ม ให้เป็นรูปเป็นร่างอยู่ แล้วก็ต้องไม่อมน้ำมันแล้วก็กรอบ
ครับ
อร่อยดีมากเลยนะ วันนี้เมนูจานแรกของเราถือว่าเป็นอาหารเรียกน้ำย่อย
ใช่ครับ
ฉันชื่อบุษบาของร้านเรือนมัลลิกาอร่อยมากมายวันพรุ่งนี้มีเมนูอะไรดีคะคุณปอน
ครับวันพรุ่งนี้จะเป็นน้ำพริกไข่ปูครับ
โอ้ยของโปรด
ซึ่งเป็นน้ำพริกที่ขึ้นชื่อของอาจารย์มัลลิกาครับ
แน่นอนที่สุดจะบอกว่าจริงๆแล้วพี่เป็นแฟนร้านเรือนมัลลิกามานานแล้ว <laughs> ไปไปมาๆอยู่ตลอดนะคะแต่ว่าจริงๆมีสาขาอีกมากมายเดี๋ยววันพรุ่งนี้มาเล่าให้ฟังกันละกันนี่ขอบพระคุณมากๆค่ะสำหรับน้องปอนนะคะชยพลหลีรพันธ์นะคะเจ้าของร้านอาหารเรือนมัลลิกาขอบพระคุณมากค่ะ
เอาละครับ ครับขอบคุณครับ
หมดเวลาของครัวอาเซียนแล้วค่ะกลับมาพบกันวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
อาหารกับครัวอาเซียน
ถ้าคุณชอบความนุ่มหอมฉ่ำของหมูดำคุโรบุตะ วันนี้เราเสิร์ฟพร้อมพาสต้าเหนียวนุ่ม ซอสครีมเข้มข้น อร่อยพร้อมทาน
นุ่ม
CP Ready Meal หมูดำคุโรบุตะ